ของเรานะครับก็จะเดินไปในฝั่งทางเชือกนี้นะครับ แล้วเข้าไปข้างในก็พี่เขาก็ มันเป็นพื้นที่ ก็น่าจะอันตราย นะครับ เรือ Doulos Hope นี่ครับเราก็จะเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา ถ้าคนที่เป็นรถเข็นคนพิการคงจะลำบากนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรขึ้นเลย เหมือนด้านล่างเขามีคนอยู่ด้วยนะ แล้วเจ้าหน้าที่ที่คอยทำก็จะเป็นชาวต่างชาติก็ด้วยนะ เขาบอกว่านี่มีถึงสิ้นเดือนนะครับ30 พฤศจิกา สวัสดีครับคุณ Good afternoon upstairs เดี๋ยวเราเดินดูรอบเรือกันนะ นี่ก็เป็นโกดังต่างๆของการท่าเรือนะครับ อ๋อขึ้นไปชั้นหนึ่ง
ไม่เหนื่อยอ่ะ มันจะสูงขนาดไหนเนี่ย
โอ้นี่เรือกู้ชีพโดม คิดว่าลำเล็กลำใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อ่ะขึ้นไปชั้นหนึ่งครับ ไปดูหนังสือกันดีกว่า โอ้ใหญ่เหมือนกันนะ ใหญ่เหมือนกันใหญ่เหมือนกันหนังสือเยอะหนังสือเยอะ หนังสือภาษาไทยก็มีครับ เราไปดูแม่น้ำเจ้าพระยากันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไง อะไรได้บ้างเนี่ย ในของตัวท่าเรือคลองเตยนะครับ